รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ
ผมออสไทโรดครับ
เราทั้งสองคนนะครับจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการทำวิดีโอนะครับซึ่งมีทั้งภาพและเสียง
ใช่ครับ ครับ
นะฮะในรายการตอนที่ ยี่สิบ นี้นะครับนี่ผ่านมา
อืม
ยี่สิบ ตอนแล้วนะฮะ
โอ้แป๊บเดียวเองนะ
โอ้โหนี่เราจะครึ่งทางแล้ว
ครับ
<laughs> นะฮะเรายังคุยกันอยู่เรื่องของเสียงนะฮะวันนี้เป็นตอนสุดท้ายของเรื่องเสียงแล้ว
<laughs> อ่า ว่าด้วยเรื่องเสียงเต็มๆเลยนะครับวันนี้ก็คือจะเอาประสบการณ์มาแชร์กัน
ครับผมนะฮะ ใช่แล้วครับแนะนำคุณผู้ชมไปหมดเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นชนิดของไมโครโฟนประเภทของไมโครโฟน
อ่า อืม
ลักษณะการใช้งานไมค์กี่ channel อะไรเนี่ยแนะนำกันไปหมดแล้ว
อืม
ถึงเวลาตอนไปทำงานจริงๆเนี่ย
ครับ
คุณผู้ชมก็จะเจอปัญหาเกี่ยวกับการบันทึกเสียง
เจอทุกคน
ซึ่งปัญหามีเยอะแยะมากมาย
ครับ
มีหลายรูปแบบมีหลายชนิดแล้วแต่ว่าเราจะเจออะไรบ้าง
อืม ใช่ครับ
วันนี้ผมจะเอาประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมาเล่าให้ฟังว่าผมจะแก้ยังไง
ใช่ ใช่ แล้วก็
พี่ออสก็เคยเจอมั่ง
เวลาผมไปทำงานก็จะเจอปัญหาเรื่องเสียงบ่อยมาก
โอ้นะฮะ
อืม
เรื่องเสียงนี่ ประสบการณ์จะเป็นตัวช่วย
ความตื่นเต้น
วันนี้วันนี้เราเล่าบอกคุณได้นะแต่ว่าคุณก็จะไม่จำเชื่อไหม
อืม
เชื่อไหมคนดูจะไม่จำเลย
ครับ
พอผมบอกปัญหาอะไรก็ช่างนะคุณก็จะปล่อยผ่าน
อืม ใช่จน
จนกระทั่งวันที่คุณเจอปัญหานั่นแหละคุณจะถึงนึกว่าได้ว่าเฮ้ยพี่หลามมันเคยพูดเรื่องนี้วิธีแก้แก้ยังไงนะ
เออ ดี เขาจะได้มาดูคลิปย้อนหลังไง
นั่นนะเนี่ย
ดูได้ได้ ได้ ได้คลิปย้อนหลังไง
คลิปนี้อัดใส่มือถือไว้เลยนะเก็บไว้เลยนะ
เออ อืม
แล้วเดี๋ยวมาดูตอนที่คุณถ่ายแล้วคุณมีปัญหาเรื่องเสียงแล้วคุณค่อยมาอ๋อทีหลัง
อื
ส่วนใหญ่ปัญหาแรกที่ทุกคนเจอคือเสียงไม่เข้า
ม ครับ เสียงไม่เข้า
เสียบไมค์แล้วเสียงไม่เข้า
อ้าว เออ เจอปัญหาบ่อยเหมือนกันนะ
เสียบไมค์แล้วเสียงไม่เข้า
ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายแล้วคือ
บางคนนี่นะ
อืม
ฟังไม่ออกอะพี่ออส
ไม่รู้ว่าเสียงไม่เข้า
<coughs> ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เสียงเข้าจากไมค์หรือเสียงจากไหนหรือเสียงจากไมค์เดิมของกล้องของมือถือ
อ๋อ เออ ใช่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 
ไม่รู้ด้วยซ้ำ
ใช่ เสียงมันแตกต่างกัน จริงๆ บางทีตอนถ่ายเราก็ไม่ได้ฟังไง เราไม่รู้ว่า
อ่า
เอ๊ะ เสียงมันเข้าไม่เข้า
ครับ
อ่ะ อย่างในโทรศัพท์มือถือบางรุ่นเนี่ย เราจะซื้อสามารถต่อ ต่อไมค์นอกได้เป็นตัวอะแดปเตอร์เสียบเข้าไปเสร็จแล้วก็
ครับ ใช่
เฮ้ย แล้วเสียงมันมาจากไมค์ หรือเสียงมันมาจากมือถือนะ
อ่า ผมบอกเลยนะค่าประสบการณ์ของทุกคนนะทุกคนจะต้องมีเหตุการณ์นี้ สมมติคุณจะถ่ายด้วยกล้องอะไรก็ช่างนะมือถือหรือกล้องอะไรก็ตาม
อืม อืม
คุณก็คิดว่าเสียบไมค์เข้าไปในกล้อง
แล้วมันจะใช้ได้เลย
แล้วมันก็ใช้ได้เลยแล้วคุณก็ถ่ายเลย
อืม
คุณก็ไม่เช็ค
อืม
คุณก็ถ่ายเลย
อืม
ถ่ายเสร็จปุ๊บกลับมาบ้านแล้วนะ
โอ้ย
ยก
อิ่มเอิบใจแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อยพอมาถึงตอนตัดต่อเสียงไม่เข้า
อ่า ป๊าด
<laughs> ถ่ายใหม่
เศร้า
ถ่ายใหม่
เออ
<coughs> อ่ะ
บางงานที่ถ่ายไง
อันนี้นะเป็นเหตุการณ์ที่ต้องเจอทุกคน
อืม
ใครไม่เจอเนี่ยถือว่าทำบุญมาดีเลย
<laughs> ใช่
นะครับ
ครับ
แรกๆนี้ต้องเจอทุกคน
ใช่ครับอืม
แต่ถ้าถามว่าถ้าเราไม่อยากเจอเหตุการณ์นี้หรือยังไม่อยากถ่ายใหม่
อืม
คุณต้องเช็คเสียง
ต้องทดสอบระบบเตรียมอุปกรณ์ ลองอุปกรณ์ก่อนออกหน้างานทุกครั้ง
คุณต้องเช็คเสียง ใช่
อืม
ก่อนจะถ่ายทำคุณต้องเช็คเสียง
อืม
เราจะรู้ได้ยังไงว่า เสียงเข้าไมค์เราหรือยัง
เสียง เอาแค่เข้าก่อนนะ
เอาเอาแค่เข้าไมค์ก่อนนะ
มันเข้าไหม
คุณภาพยังไม่พูดถึงนะเอาเอาอินพุตถูกต้องก่อน
เออ อืม
วิธีง่ายที่สุดนะ
ยังไงครับพี่
ผมได้มาจากคุณไบร์ทอาซาฮีเอ้ยไม่ใช่คุณไบร์ทเอเซไฮ
อาเซไฮ โอเค
นะคุณไบร์ทเอเซไฮเขาชอบทำอย่างนี้เวลาเขาติดไมค์นะเขาจะบอกว่า ฮัลโหลฮัลโหล test
อืม
อันนี้อาจจะฟังไม่ออก
อืม
วิธีง่ายที่สุดเลยเอามือตบหัวไมค์
ครับ
มันจะดังตุบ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 
อ่า จะรู้ว่าเข้าไม่เข้า
แล้วคุณลองถ่ายดู record วิดีโอไปดู
เออ
ถ้าคุณ record วิดีโอไปปุ๊บนะคุณตอนที่คุณตบเสียงนี้ถ้าไม่มีเสียงดังตุบนะ
อืม แต่ว่า
เป็นเสียงแบบไม่มีเสียงอะไรเลยแสดงว่าเสียงไม่ได้เข้าไมค์นั้น
เสียงมันมาจากเอ่อมือถือจากกล้อง
เสียงมาจากทางอื่น มาจากไมค์กล้องมาจากมือถือมาจากแหล่งต้นกำเนิดของมันธรรมดา
อืม เออ ใช่ใช่ใช่
แสดงว่า input ตัวนี้มันไม่ทำงาน
นี่คือทำให้เรารู้ว่าตำแหน่งของเสียงที่เราได้รับมาเนี่ยมาจากซอสตัวไหน มาจากไมค์ตัวไหน
ใช่ ใช่
อ่า
นะฮะ
อืม
หลังจากนั้นเราค่อยมาดูเรื่องของคุณภาพเสียงเพราะมันมีเรื่องอะไรมีเสียงชัดเจนไหมมีสัญญาณรบกวนหรือเปล่า
ครับ ใช่
ระดับเสียงดังเบาแค่ไหนโอ้มีเรื่องระดับเสียงด้วยนะ
อืม ใช่
อ่าถ้าเป็นมือถือเนี่ยคือบางคนเนี่ยเสียบเข้าเมนูกล้องของโทรศัพท์มือถือเนี่ย
ครับ ครับ
เสียบไมค์เข้าไปเนี่ยมันจะไม่มีที่ตั้งระดับเสียงก็จริงอันนั้นเป็นออโต้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับผม
<coughs> แต่ถ้าคุณใช้กล้องชนิดอื่นหรือคุณใช้ไมค์ที่สามารถปรับระดับเสียงได้
จะมี อืม
มันจะมีเรื่องของระดับเสียงเข้ามาอีก
ระดับเสียงใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม ระดับเสียง
วิธีการดูระดับเสียง
ครับ
ต้องดูยังไง
ก็คือโดยปกตินะครับ ในกล้อง
ครับ
หรือใน เอ่อ อุปกรณ์ที่ใช้บันทึกเสียงอ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะมีไฟ จะมีไฟ ไฟเขียวๆ เหลืองๆ แดง
เขาเรียกว่า วี ยู level
ๆ ภาษาอังกฤษย่อมาจาก
volume กับอะไรไม่รู้ตัว U
<laughs> วี ยู นะ เขาจะเรียกกัน วี ยู
เออผมไม่เคยรู้เลยมันย่อมาจากอะไรอะรู้รู้แต่ว่า
เออ
volume อะไรสักอย่างอะ
<laughs> นั่นแหละ
นะ
ก็คือมันจะมีสัญญาณขึ้นบอกเราว่าระดับเสียงดังแค่ไหน
อ่า ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเสียงธรรมดา
ครับ
เสียงเริ่มอิ่มแล้วก็เสียงเริ่มแตก
เขาจะแบ่งออกเป็นสามสีใช่ไหมครับพี่ออส
ใช่ไหม โดยปกติมันจะเป็นสามสี
อ่าดูภาพตัวอย่างนะครับดูภาพประกอบนี่นะฮะ
อ่า อ่าลองดูภาพตัวอย่างก็ได้อ่าสามตัวอย่าง
นี่คือระดับเสียงนะฮะหรือว่าวี
ครับผม
ยู level นะครับ
ใช่ครับ
เขาก็จะเริ่มต้นจากล่างสุดเนี่ยก็เป็นสีเขียวนะฮะ
อืมอืม
สีเขียวมาจนถึงเขียวอันบนสุดเนี่ยอันนี้คือเสียงระดับเริ่มต้นมาจนถึงเสียงกลางๆเสียงกลางๆนะฮะ
อ่าเป็นปกติละ ครับผม
พอไปสูงกว่านั้นไปเนี่ยจะเริ่มเป็นสีเหลือง
สีเหลืองเนี่ย
สีเหลืองเนี่ยเขาเรียกว่าโทนที่เรียกว่า maximum
แม้คือสุดละนะแต่ถ้าเกินจากเหลืองไปอีกก็จะกลายเป็นสีแดง
อ่า ระดับความดัง สีแดงนี่คืออะไรครับ
มันจะเริ่มเสียงเริ่มจะแตกละ
เสียงพีค
เสียงมันจะพีคมันจะเสียงมันจะพร่าปลายเสียง
เขาเรียกว่าสัญญาณมันเกิน
อืม
อ่ามันเกิน
จะ พวกอุปกรณ์นะครับลองตัดภาพนี้ก็ได้อย่างพวกอุปกรณ์เนี่ยอย่างมิกเซอร์พวกเนี้ย
นะครับ ครับ ครับ
มันก็จะมีไฟบอก
อ่า
จะมีไฟบอกระดับเหมือนกัน
เขียวเหลืองแดงเหมือนกัน
อ่าเป็นเขียวเหลืองแดงนะครับพยายามยังไงโดยหลักการคือพยายามต้องคุมให้กราฟมันเป็นยังไงครับพี่หลาม
บางคนบอกว่าเสียงอ่ะเข้าเท่าไหร่ก็ช่าง
อืม
แล้วก็ไปตั้งเอาในโปรแกรมตัดต่อได้
ไปแก้ในโปรแกรมตัดต่อ
ไปเพิ่มมาในโปรแกรมตัดต่อได้อันเนี้ยจริงแต่ไม่ทั้งหมดครับ
ครับผมอืม
เราควรจะตั้งระดับเสียงให้พอดี
ครับ
เพื่อให้งานของเราหลังจากนั้นทำต่อได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับอืม
ถ้าเสียงเบาเกินไปนะครับในโปรแกรมตัดต่อเนี่ยบางทีสามารถเร่งได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เร่งเกินกว่านั้นคุณภาพไม่ได้แล้วเสียงอาจจะพร่าอาจจะแตกหรืออาจจะมีอาการสัญญาณแบบรบกวนเข้ามาเสียงซ่า
มันจะแตก พร่า ครับผมอืมฮึ
นะครับ นะคือเวลาเราถ่ายงานวิดีโอเนี่ย
ครับ
เสียงเรา
ครับ
มันมีเสียงเรากับเสียง ambient
อ่าเสียงข้างหลังอืม
ยิ่งคุณเร่งมากเนี่ยไอเสียง ambient เนี่ยยิ่งตามมา
อืมยก
มันยิ่งเยอะขึ้นตาม
มากันเต็มเลยคราวนี้
มันมาทั้งหมดอ่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นอืม
ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการตั้งระดับเสียงให้พอดีเลยเนี่ยมันก็ช่วยแก้ปัญหาคุณได้ระดับเสียงเท่าไหนถึงจะเหมาะสม
ครับ เตรียม อืม
ไปดูแถบเลเวลครับเนี่ยแถบเลเวลนะครับควรจะตั้งให้อยู่ในสีเขียวบนสุดหรือเลยไปเหลืองนิดๆได้
อ่า ไปเหลืองได้นิดหน่อย
อ่าจังหวะพูดเรามันมีแรงมีค่อยไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
จังหวะกระแทกเสียงกัน
บางจังหวะนี้ที่พูดดังมากๆเนี่ยอาจจะไปถึงเหลืองได้เป็นบางครั้ง
อืม ครับ
ตั้งให้มันถึงตรงนั้นครับ
แค่นั้นพอ
ถ้าเขียวอย่างเดียวเนี่ยมัน safe zone แต่มันจะเบาไปนิดหนึ่ง
อ๋อ
ต้องตั้งให้ไปถึงเหลืองมีเหลืองบ้างเป็นบางครั้งเหลืองแล้วก็หายไปเดี๋ยวก็เหลืองอีกอะไรเงี้ยบางจังหวะเร่งสุดเต็มที่
ครับ ครับ ก็เหลือง
ก็เหลืองแก่ๆเลย
อืม ครับ
อย่าไปถึงแดง
อย่าให้มันแตะแดง
ถ้ามีแดงแวบมาเนี่ยให้ลดลงทันที
อืมอืม
นะฮะเพราะว่าแดงเนี่ยคือพีคละ
ครับซึ่ง
สัญญาณเสียงที่ได้อาจจะเยอะเกินแล้วก็อาจจะทำให้เสียงเนี่ยคุณภาพไม่ดีละ
ใช่ใช่ซึ่ง
นะฮะ เบาเกินไปก็ไม่ดีนะเขียวเกินไปก็ไม่ดี
เพราะว่าเดี๋ยว
เขียวล้วนก็ไม่ดี
พอเสียงเบาเกินไปเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเบาเกินไปมันเร่งได้อย่างที่พี่หลามบอกจริงๆเร่งได้ก็จริงแต่มันไม่ได้มาแค่เสียงเรามันชวนเพื่อนมาด้วย
ใช่ ครับ ใช่แล้วครับ
ambient มาเสียงอะไรที่เสียงลมที่มันซ่อนอยู่โดยปกติเราไม่ค่อยได้ยินใช่ไหมพอเราไปยกเสียงขึ้นเสียงลมมาเลยเสียงแอร์มาเลย
อ่า ครับ ใช่
อันนี้ต้องให้มันพอดีก่อนแล้วมันจะแก้ทีหลังได้ง่ายขึ้น
อ่า ใช่ครับ
ครับผม
นะครับอ่ะบางคนไปเจออีกปัญหาหนึ่ง
อ่า ครับ
เสียบส่วนใหญ่ใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายวิดีโอ
ครับผม
เสียบสายไมค์เสียบเสียบสายไมค์เข้าไปในโทรศัพท์มือถือปั๊บ
อืม
ไมค์ไม่เข้า
โอ
ตีหัว้ ไมค์ก็แล้วนะโขกก็แล้วพ่นก็แล้วเป่าก็แล้ว
เสียงไม่เข้า
แทบจะกินหัวไมค์เข้าไปเลยยังไงก็ไม่ดัง
ครับ เออ โอ้ อย่างนี้
เกิดปัญหาจากอะไรครับพี่ออสครับ
หัวครับ เป็นที่หัวหัว
หัวแจ็ค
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 อ่าเออ หัวแจ็คอย่างเงี้ย
โลกนี้มันมีแจ็คหลายชนิดหลายแบบหลาย pattern
ใช่ ครับผมอืม
นะฮะอ้าวดูรูปประกอบส่วนใหญ่จะตกม้าตายกันตรงนี้ครับแจ็คเนี่ยที่เราเจอกันในไมค์ในไมโครโฟนนะครับ
ปุ๊บ อืม
แจ็คส่วนใหญ่จะเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตร
ใช่ครับ
แต่มันจะมีหัวสองแบบคุณผู้ชมเห็นไหมครับสีดำกับสีเทา
อ่า อ่า
สีดำเนี่ยสังเกตขีดสีน้ำดำครับ
มีสอง
ขีดสีน้ำดำมีสองขีดเห็นไหมครับ
อ่า ครับ
หัวแบบนี้เขาเรียกว่า ที อาร์ เอส
ที อาร์ เอส นะครับ
อ่า ทีอาร์
อ่าอันเนี้ยโดยปกติเนี่ย
เอส
หัวแบบเนี้ยจะใช้ในบรรดาพวกกล้อง ไมค์ที่ออกแบบมาสำหรับใช้กับกล้อง
ครับ
พวกรูกล้องที่รูที่เสียบไมค์ในกล้องส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น ที อาร์ เอส แบบนี้แหละ
ใช่ครับ
อ่า นะครับ ในขณะที่อีกอันหนึ่งที่เป็นสีเทา
อ่า
สีเทาเนี้ยเขาเรียกว่า ที อาร์ อาร์ เอส
โอ้มันมีตัว R เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง
อ่า ครับผม
ก็เลยทำให้ขีดสีดำมันมีมากกว่าขีดหนึ่งเป็นสามขีด
พอสีดำสามขีดเนี้ยมันจะเพิ่มไมค์มาด้วย
โอ
ปกติ้มันจะมีช่องสำหรับส่งสัญญาณเสียงเสียงตัวไมค์แล้วก็มีเสียงลำโพงอะไรเงี้ย
อันอันซ้ายก็มีไมค์ครับพี่อันซ้ายก็เป็นไมค์ก็เสียบกล้องได้ไงก็เป็นไมค์
ฮะ ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่าอันเนี้ยมันสำหรับเอ่อโทรศัพท์มือถือ
<laughs> อ่า
พวกโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันนอกจากมีไมค์แล้วยังมีหูฟังด้วยไง
ส่วนใหญ่โทรศัพท์มือถือจะใช้แบบทางขวาคือ ทีอาร์
อืม
อาร์ เอส
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมซื้อไมค์มาแล้วเป็นแบบทางซ้าย ทีอาร์
อืม
เอส
ครับ
เสียบเข้ามือถือ
ครับ
เอามือเคาะไมค์ให้ตายก็ไม่ดังเพราะว่าขั้วต่อมันคนละแบบกันมันเลยไม่สามารถส่งสัญญาณจากไมค์ไปยังมือถือได้
ใช่ ครับผม
มือถือก็เลยรับอินพุตไม่ได้ก็เลยทำไงก็ไม่ดัง
ใช่ครับ
ฉะนั้นบางคนบอกอ้าวซื้อมาแล้วทำยังไงครับพี่
อืม ทำไงอ่ะ
ไมค์มันเป็น ที อาร์ เอส มาแล้วอ่ะทำยังไงอ่ะ
ใช่เออ ซื้อสายแปลง
ต้องต้องซื้อสายแปลงนี่นะฮะให้ดูนะครับสายแปลงแบบนี้ครับเขาจะเป็นตัวเมียนะฮะซึ่งเสียบเอา
อ่า
ที อาร์ เอส ของคุณเนี่ยเสียบเข้าไปในช่องตัวเมีย
อืม
และอีกด้านหนึ่งจะเป็น ที อาร์ อาร์ เอส
เดี๋ยวจะมีสีดำสามอัน
เขาจะแปลงจากสอง สองขีดดำเป็นสามขีดดำให้คุณ
เป็น อ่าใช่
แล้วคุณก็เอาไปเสียบมือถือได้
ครับ มันก็จะสามารถรับรับเสียงได้
นะ อันนี้วิธีแก้ปัญหาไม่ต้องไปซื้อใหม่ใหม่
ครับผม
เพราะฉะนั้นสังเกตดีๆนะครับ ที อาร์ เอส กับ ที อาร์ อาร์ เอส นะฮะอันนี้ก็ตกม้าตายกันมาหลายคนละ
อืม จะมีลองไปดูขีดดำก่อน
วิธีเช็คเสียงเนี่ยดีที่สุดนะครับทุกอุปกรณ์ที่มีความมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีรูหูฟังให้
อืม ครับ
แม้กระทั่งตัวไมโครโฟนเองก็ต้องมีรูหูฟังให้เราเช็คว่าเสียงจากไมค์ตัวส่งมาตัวรับ
อืม
เสียงเข้าหรือเปล่า
ครับ
กล้องก็เหมือนกัน
อ๋อมีช่องเสียบหูฟังด้วย
กล้องก็หลายรุ่นมีช่องเสียบหูฟัง
อืม
แล้วก็มีหลายรุ่นที่ไม่มีช่องเสียบหูฟัง
ครับ
ซึ่งถามว่าเอ๊ะเราเราจะเช็คยังไงคุณก็ต้องถ่าย
อืม
ถ่ายเสร็จปุ๊บดึงไมค์ออกแล้วก็กด play แล้วก็ฟังว่ามันเข้าไหม
เทียบกันอ๋อ
ซึ่งอันนั้นอ่ะจะเป็นปัญหา
อืม
แต่ถ้าคุณไปเจอกล้องที่มันมีรูหูฟังด้วยแล้วมีรูไมค์ต่างหากด้วย
อ่า
คุณก็เสียบหูฟังแล้วใช้ทดสอบได้เลย
เสียบหูฟังได้เลยนะครับแล้วลอง
ใช่
test ดูได้อย่างเราจะเห็นว่าช่างเอ่อช่างภาพมืออาชีพที่เป็นวิดีโออ่ะ
ฮะ ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะเสียบหูฟังไว้ตลอดเวลาเพื่อฟังเสียงตลอดเวลา
ใช่ ใช่
แล้วถ้ามีปัญหาเขาจะบอกทันที
เพราะระหว่างที่เราถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยเสียงอาจจะมีปัญหาขึ้นมาก็ได้
อืม ได้ตลอดเวลา
สัญญาณรบกวนเข้ามาเดี๋ยวนั้นเสียงขาดเสียงหายไมค์ถ่านหมด
อืม ใช่
ช็อตอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาขึ้นมาตลอดเวลาได้นะ
อืม ใช่ครับบางทีเราต้องแก้ปัญหานะครับหรือบางทีก็เจอเนี่ยเรื่องเรื่องเรื่องหัวไม่พอก็อาจจะต้องมีตัวแปลง
ครับผม อ่า
จากเล็กไปใหญ่จากใหญ่ไปเล็ก
อ่า
ต้องดูแง่งไอ้ดูดูดูแถบสีดำด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับผมทีนี้ยังมีปัญหาชนิดอื่นๆอีกอย่างเช่น
นะครับ อืม
เวลาเราไปถ่ายแล้วไปเจอสถานที่มีเสียงดังรอบข้างเกินไป
อืม
เลือกความไวของไมค์มาไม่ได้บางทีซื้อไมค์มาแล้วเนี่ยไมค์ตัวนี้อาจจะมีความไวสูงหน่อย
อืม อืม
นะฮะไปเจอเสียงรอบข้างดังเกินไปจะแก้ยังไง
ครับ แก้ยังไง
อ่านะครับ
หนึ่งวิธีแรกเลยที่ง่ายที่สุด
ครับ
คือเอาไมค์ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงโดยทฤษฎี
จากจากตรงนี้นะฮะอ่าจากตรงนี้ถ้าถ้ามีเสียงภายนอกเข้ามาแสดงว่าเสียงภายนอกเนี่ยมันดังพอๆกับเสียงเรา
อ่าไว้ตรงนี้ อ่า อืม
ที่เข้าไปในไมค์
ครับ
เราก็ต้องเพิ่มเสียงเราให้ดังมากขึ้นโดยการเอาไมค์มาใกล้ปากเรามากขึ้น
มาให้ใกล้ที่สุด เท่าที่ทำได้
นะเปลี่ยนตำแหน่งถือเปลี่ยนเปลี่ยนจากเหน็บเสื้อมาถือเลย
อืม
อันเนี้ยจะช่วยได้แต่ว่าคุณต้องลดระดับความดังของไมค์ลงนะเพราะว่าตอนนี้คุณกำลังพูดกรอกแล้วแล้วก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องลมด้วย
ช่วยได้ อ๋อ อ่า
ไม่งั้นลมจะเป่าหัวไมค์
มันจะชี้มันจะดังปุบปุบ
นะฮะ ลมจะวิธีการแก้ทำไงนะครับถืออย่างนี้ครับ
อ๋ออ๋อเวลาที่นักร้องเวลาเขาร้องไง
ถืออย่างนี้ครับไมค์จะไม่เป่าหัวไมค์จะไม่ดังพึบนะฮะแล้วก็อยู่ใกล้ด้วยแล้วก็ได้เสียงเต็มๆด้วยนะฮะ
อ่า อืม ครับ
แล้วเสียงแวดล้อมภายนอกที่ดังมันจะลดลง
อันนี้คือเป็นวิธีการแก้แบบง่ายๆ
ใช่
เบื้องต้นนะครับ
สำหรับกรณีที่ไมค์ปรับอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ถ้าเป็นไมค์ที่สามารถปรับความไวได้ให้ปรับความไวเป็นลบสี่สิบลบห้าสิบเดซิเบล
ก็ปรับ หรือปรับ volume ได้ไหม
ปรับ volume ไม่ได้ครับ
ปรับ volume ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ปรับ volume ไม่ได้ถ้าปรับ volume เราต้องพูดดังขึ้น
อ๋ออ่าฮะอืมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ ถ้าถ้าปรับ volume ลดลงเราต้องพูดดังขึ้นซึ่งบางทีเราเร่งเสียงตัวเองไม่ได้
อืม โอเคอ่าฮะครับ
นะฮะเสร็จแล้วปรับลบสี่สิบลบห้าสิบ
ครับ
เสียงภายนอกจะเข้าน้อยลงแล้วก็เสียงเราจะเข้ามากขึ้นอ่านะฮะ
อืมก็สามารถปรับได้อันเนี้ยต้องมานั่งจูนแล้วต้องนั่งลองเล่นแล้วลองใช้ลอง test ดูครับผมหรือบางทีใช้ไมค์แล้วมีเสียงลมเข้าใช่ไหม
แต่ถ้า ใช่ นะฮะ อ่า
มันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับ
โอ้โหนี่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 
อันนี้ อันนี้ไว้สำหรับ
เขาเรียกอะไรครับเขาเรียกอะไรครับ
เออเขาเรียกอะไรอ่ะเออเขาเรียกขนแมวไหม
พี่ออสเรียกอะไรครับ
ผมเรียกขนแมว
ขนแมว
เพราะลูกลูกชอบเล่นอันนี้มากก็เลยบอกมันมันนุ่มเหมือนขนแมว
อ่า บางคนเขาก็เรียกเฟอร์รี่นะ
อ่าเนี่ยไอตัวนี้มันช่วยมันช่วยให้กรองลม
ลม
ลมที่ที่ที่พัดผ่านหน้าไมค์เราเนี่ย
ครับ
เนื่องจากว่าไมค์เราไวใช่ไหมบางทีลมมันก็จะช่วยลดเสียงลมที่ปะทะตัวไดอะแฟรมที่อยู่ข้างใน
ครับ ใช่ นี่ถ้าอันใหญ่กว่านี้หน่อยใส่กันหนาวได้นะเวลาหน้าหนาวใส่ครอบหัวเป็นเป็นแบบพวกแมนจู
โอ้โห ช่วยได้เลยใช่ไหม
เจ๋งกินขาน
เออหรือหรืออีกอันหนึ่งพี่นี่คือฟองน้ำ
ฮ่านี่นี่ฟองน้ำฟองน้ำ
อ่าฟองน้ำ
อ่านะฮะฟองน้ำก็จะช่วยกันลมได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ
อ่าช่วยช่วยกรองลมได้
ครับผม
นะครับอ่าอันนี้ก็
ฮะเวลาเราซื้อไมค์ตัวเล็กๆมาเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
เขาจะมีฟองน้ำให้มาด้วยสำคัญมากนะ
เออใช่ใช่ใช่
อย่าทำหายถ้าทำหายต้องไปซื้อใหม่
เออ ผมหายประจำเลยเนี่ยเจอบ่อยเอออันเนี้ย
<laughs> ต้องไปซื้อใหม่แล้วมาเสียบเพราะว่าไอ้ฟองน้ำเนี่ยมันจะช่วย
อ่าช่วยกันแก้ปัญหา
ช่วยกันลมกันเสียงอะไรที่แบบว่าบางทีหัวไมค์ไปกระแทกโดนอะไรเงี้ย
ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการเอ่อที่เอ่อเสียงลมปะทะไมค์หรือเสียงที่เราขยับตัว
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
เนี่ยตอนที่เราขยับตัวอย่างเงี้ยบางทีเสียงมันจะเข้าไมค์มันน่ารำคาญ
ใช่ บางทีไปเจอปัญหาเสียงระดับเสียงสองคนพูดไม่เท่ากัน
อ่าอย่างเราเนี่ยสองคนไม่เท่ากัน
เราเราต้องแยกบันทึกให้มันเป็นคนละช่องสัญญาณ
ครับ
เพื่อที่ว่าตอนไปตัดต่อเนี่ยจะได้ปรับเสียงของแต่ละคนให้ดังเท่ากันได้
ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นไมค์ที่สามารถแยกสเตอริโอกับโมโนได้
อืม มัน
ไมค์แบบนั้นเนี่ยจะมีประโยชน์มาก
อย่ามารวมกันตั้งแต่แรกเนี่ยมันจะแก้ยาก
ๆอ่าถ้าถ้าคุณไม่ใช้สายวายมันจะรวมกันเลยนะฮะ
อืม
นะนี่คือข้อเสียนะมันประหยัดเงินก็จริงแต่มันจะรวมเลยแล้วคุณจะจะแก้อะไรไม่ได้เลยในห้องตัด
ครับ อืม
คนนี้พูดดังคนนี้พูดเบาจะเร่งคนนั้นเร่งปุ๊บไอ้คนพูดดังดังไปด้วยอย่างเมืองนอกเนี่ยเคยเห็นไหมครับเวลาแบบประธานาธิบดีพูดหรือคนที่เขาจัดงานอะไรเนี่ย
อืม อืม
สังเกตไหมครับที่เขาเหน็บไมค์ตรงนี้ครับ มันจะมีไมค์สองตัว
อืม เออใช่ใช่ใช่
เคยเคยสังเกตไหมครับ
อืม
เขาเรียกว่าการใช้ไมค์สำรอง
อันเนี้ยเหรอไมค์แบบสำรองอ่าผมนึกว่ามันเป็นไมค์สเตอริโอซ้ายขวา
อ่าไมค์สำรอง ไม่ครับไมค์อย่างเงี้ยคือ คือหลักการมันคือไม่มีไมค์สองตัวจะเสียพร้อมกัน ไม่มีทางที่ไมค์สองตัวมันจะเสียพร้อมกัน
เออไม่มีทาง
อ่ามันจะเสียตัวใดตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นไมค์อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวสำรองของอีกตัวหนึ่ง
อืม
เป็นเป็น channel สำรองไว้เลยเขาจะใส่ไมค์สองตัวไว้อย่างนี้เลย
อันนี้ อันนี้คือการปาฐกถาที่ซีเรียส
งานแบบพลาดไม่ได้อะ
จริงจังเออห้ามพลาด
งานแบบพลาดไม่ได้อ่านะ
อืมก็จะใช้ไมค์สองตัวเนาะ
ใช่เพราะฉะนั้นงานของคุณเนี่ยถ้าพลาดไม่ได้เหมือนกันคุณก็ต้องมีไมค์สองชุด
อ๋อ
ต่อเข้ามิกเซอร์แล้วก็ยิงเข้าแหล่งบันทึกไว้นะฮะแชร์ปัญหาให้ฟังแล้วก็ลองไป
อืม อืม
ปรับใช้หน้างานนะครับบางทีนึกถึงคำพูดเราได้ก็ลองเอาไปหาวิธีการแก้ดูนะครับ
หวังว่าน่าจะมีประโยชน์
นะฮะก็เรื่องเสียงจบเพียงแค่นี้นะครับในตอนที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะตอนต่อไปในสัปดาห์หน้าเราจะพูดเรื่องการทำไลฟ์ถ่ายทอดสดละ
อืมใช่ครับ
โอ้ยสนุกสนุกไลฟ์นี่มาอีกหลายตอนเลยนะครับ
ครับผม
งั้นวันนี้เวลาเหลือน้อยแล้วครับไปดูสกู๊ปพิเศษของรายการเราก่อนดีกว่านะครับ
อืม ครับผม
แค่คลิกชีวิตก็ง่ายครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าสมาร์ทโฟนถือเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ขาดไม่ได้ในชีวิตของผู้คนยุคดิจิทัล ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสาร การเล่นอินเทอร์เน็ต การดูหนัง ฟังเพลง ซื้อของช้อปปิ้ง ทำธุรกรรมต่างๆ เราสามารถทำทุกอย่างผ่านสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้าหากลองสังเกตดูว่าช่วงที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่เปิดตัวมา ไม่มีจุดเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากมายเท่าใดนัก จนอาจคิดได้ว่ายุคของสมาร์ทโฟนใกล้จะถึงทางตันแล้วแม้กระทั่งอดีต ซี อี โอ ของบริษัทซัมซุงยังคิดว่าในอนาคตอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ อาจจะไม่มีใครใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็ได้ ยกตัวอย่างสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่อง เป็นอุปกรณ์ตัวกลางที่เราใช้ในการรับส่งข้อมูล ทั้งข่าวสาร รับส่งข้อความ คุยกับเพื่อน เสพคอนเทนต์ผ่านโซเชียลมีเดีย ด้วยความคุ้นชินเราอาจจะคิดว่าการทำอะไรผ่านสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องเร็วมาก แต่ผู้มีอิทธิพลในโลกเทคโนโลยีอย่างอีลอน มัสก์ยังคงมองว่าสมาร์ทโฟนนั้นยังคงด้อยประสิทธิภาพอยู่กว่าจะหยิบขึ้นมาพิมพ์ช้าไม่ทันใจ ซึ่งสมองของมนุษย์สามารถสั่งการได้เร็วกว่าหลายเท่า เมื่ออุปกรณ์นี้ไม่มีประสิทธิภาพพอ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีอย่างอื่นมาแทนที่สมาร์ทโฟน หากพิจารณาแล้วฟังก์ชันต่างๆที่จะมาทดแทนสมาร์ทโฟนแบ่งออกได้ดังนี้ ด้านการรับข้อมูล เทคโนโลยีด้านการรับภาพ เสียง ดูวิดีโอต่างๆที่ยกระดับขึ้นมาอีกขั้น มีหลายอย่างให้น่าจับตามอง โดยเฉพาะแว่นตาอัจฉริยะที่อาจจะมาแทนจอภาพซึ่งหลายค่ายยักษ์ใหญ่ทั่วโลกกำลังมุ่งมั่นพัฒนาอุปกรณ์เหล่านี้อยู่ เช่น Apple Glass แว่นตาอัจฉริยะจาก Apple ที่ยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีข่าวลือคาดว่า Apple Glass จะทำงานแทนจอ แจ้งเตือนข้อความ อีเมล ดูแผนที่ได้ เหมือนยก Apple Watch มาไว้บนแว่นนั่นเอง Google Glass แว่นตาอัจฉริยะที่ทาง Google กำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาหลายปีแล้ว และปัจจุบันเพิ่งซื้อ Nord บริษัทที่พัฒนาแว่น เพื่อทำให้ Google Glass มีประสิทธิภาพมากขึ้นแว่น วี อาร์ จาก Facebook Facebook ซื้อกิจการ Oculus มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง และพัฒนาแว่น วี อาร์ ของตัวเองมาเรื่อยๆ จนปัจจุบันกลายเป็น วี อาร์ ที่น้ำหนักเบาใช้งานง่าย ราคาเข้าถึงได้ ซึ่งถ้ามองในภาพรวมแล้ว เราใช้แว่นหรือคอนแทคเลนส์อัจฉริยะแทนจอ สั่งการต่างๆผ่านร่างกายของเรา และเมื่อถึงจุดนั้นแล้ว เราอาจจะลืมการหยิบสมาร์ทโฟนไปเลยก็ได้ ด้านการส่งข้อมูลหรือการสั่งการ สมาร์ทโฟนที่เราคุ้นชินกันคือการพิมพ์แต่ณตอนนี้เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลแล้ว เช่นการสั่งการด้วยเสียง Siri ของ Apple Bixby ของ Samsung ซึ่งถูกพัฒนาให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ทำได้เร็วกว่าการพิมพ์อยู่แล้ว และด้วย เอ ไอ ที่นับวันยิ่งฉลาด ไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจจะมีผู้ช่วยส่วนตัวเหมือนอย่างในภาพยนตร์ก็ได้ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงการยกตัวอย่างถึงความเป็นไปได้ในอนาคตข้างหน้า และอยากชวนคิดว่าเทคโนโลยีที่พร้อมขนาดนี้ โลกที่หมุนไวกว่าที่คิดจุดเปลี่ยนแบบ Major Change อาจจะมาอีกครั้ง เหมือนตอนที่สตีฟ จ็อบส์เปิดตัวสมาร์ทโฟนมา แล้วมือถือปุ่มกดหายไปก็ได้ หากถึงตอนนั้นพฤติกรรมของมนุษย์ก็ไม่ได้เปลี่ยนไป ไม่ได้กลายเป็นหุ่นยนต์อย่างที่หลายๆคนกลัว มีเพียงแค่อุปกรณ์ที่เปลี่ยนไป ในมุมผู้ผลิตก็จำเป็นต้องเร่งปรับตัวเองอยู่เสมอ ไม่ยึดติดอยู่กับสิ่งเดิมๆ เมื่อโลกปัจจุบันอยู่ในยุค ห้าจี เทคโนโลยีต่างๆที่พัฒนาไว้ก็สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ทำงานร่วมกันได้อย่างชาญฉลาด และตอบสนองความต้องการของมนุษย์ได้อย่างตรงจุด อยากได้อะไรอยากทำอะไรก็สามารถสั่งการจากสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นหากเทคโนโลยีอยู่แค่เพียงเอื้อมมือ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ในวันนี้อาจจะเกิดขึ้นจริงในวันข้างหน้าก็เป็นไปได้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
อย่าลืมส่งคำแนะนำของคุณมาให้เราทราบด้วยนะครับ รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับ ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เรามีเว็บไซต์เอาไว้ให้ดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี แล้วก็มี Facebook Page ครับ เป็นสื่อสังคมโซเชียลให้คุณเข้าไปพูดคุยกันได้ที่ อี ที วี Channel นะครับอย่าลืมพูดคุยกันแล้วก็มีคำถามหรือมีคำแนะนำส่งมาหาเราได้นะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ
ครับ
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
รายการ Creator เป็นได้ง่ายจังในตอนต่อไปนะครับ ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะเริ่มต้นของช่วงของความรู้ที่ชื่อว่าความรู้เบื้องต้นในการทำไลฟ์นะครับ หรือการถ่ายทอดสด ก่อนที่จะทำไลฟ์นะครับ ทุกคนต้องทราบก่อนว่าเราจะต้องมีองค์ประกอบหลักๆในการทำไลฟ์อย่างไรบ้างนะครับจะได้ชมในในตอนนี้ครับ เชิญชมครับ แต่ถ้าดูรายการนี้นะครับ
อืม
สิบ ตอนนี้
ครับ
คุณจะรู้เรื่องไลฟ์แบบลงลึกเลย แม้กระทั่งการมีปัญหาในระหว่างการไลฟ์หรือการถ่ายทอดสด
แล้ว
แล้วคุณจะแก้ยังไง เตรียมยังไงให้ไลฟ์ของคุณมีคุณภาพสูงขึ้น
อืม ใช่ครับ
ทำได้หมดเลยตั้งแต่ตอนต้น เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้เลย
ครับ
คำแรกเลย
ครับ
ไลฟ์คืออะไร
<laughs>
จะทำวิดีโอก็ต้องมีเนื้อหา
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ จะพูดเรื่องอะไรจะทำวิดีโอก็ต้องมีเนื้อหา
ใช่
อันเนี้ยเหมือนกัน สองอย่างเนี้ยคล้ายกันมากแต่พอเป็นไลฟ์นะครับ
ครับ
จะต้องมีอีกอย่างหนึ่งเพิ่มขึ้นมา
คืออะไรครับพี่
นั่นก็คืออินเทอร์เน็ต
อ่าใช่อินเทอร์เน็ต
นะฮะอินเทอร์เน็ตนะครับ
อ่า
อินเทอร์เน็ตนี่แหละครับที่จะต้องมีเพื่อที่จะใช้ส่งไลฟ์ ส่งภาพและเสียงของเราไปยังแพลตฟอร์มต่างๆที่เราจะทำการถ่ายทอดสด
ส่วนใหญ่จะคิดว่าใบหน้าที่สองมีไว้สำหรับแฟนหรือคนอื่นๆที่สามารถเข้าถึงเครื่องเราได้ แต่จุดประสงค์หลักก็คือเพื่อให้การจดจำใบหน้าทำได้ดีมากขึ้น เช่น สร้างการสแกนใบหน้าเวลาที่แต่งหน้าหนึ่งใบหน้า และเวลาที่ไม่แต่งหน้าหนึ่งใบหน้า ระบบก็จะจดจำหลากหลายมุมมอง ส่งผลให้การสแกนจะทำได้ง่ายมากขึ้น